สวัสดีครับ ผมช่างเปรมนะครับ วันนี้ผมมีงานนะครับ ซ่อมเมนบอร์ดของ MacBook Air เอ็ม วัน นะครับ สิบสาม นิ้ว โมเดลเป็น เอ สองสามสามเจ็ด นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าส่งเข้ามาซ่อมในอาการตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็แจ้งว่าตัวเครื่องเนี่ยโดนน้ำมานะครับ ก็ทางเราได้ทำการแกะเครื่องตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ เกิดมีจุดที่เสียหายจากความชื้นของน้ำนะครับ จุดที่โดนน้ำนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับแล้วนะครับ ก็คือจุดที่เสียก็จะเป็นในส่วนของตัว ระบบไฟ ไฟ ไฟเมน ไฟเลี้ยงหลักนะครับ พวกแถวตัว ยู เอส บี controller นะครับ แล้วก็มีบางจุดที่มีลายขาดนะครับ แล้วก็ ช็อตอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขต่อลายนะครับ แก้จุดที่ช็อตเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็กลับมาเปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมตัวส่งเครื่องเนี่ยให้ลูกค้ากลับไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัว วงจรให้ดูคร่าวๆนะครับ จุดที่แก้ไขไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นหน้าตาบอร์ดวิวของเครื่องนี้นะครับ ผมก็จุดที่แก้ไขไปนะครับ คือลายไฟตัว ลายเมนนะครับ ลาย พี ซี เมน สามโวลต์ สามโวลต์ on นะครับ P on ก็แก้ไขจุดนี้ไปด้วยนะครับ เครื่องก็เรียบร้อยนะครับ กลับมาเปิดติดใช้งานได้ จบงานเรียบร้อยครับ